เป็นต้นไม้นะคะห้ามโยนนะคะ ก็ พัสดุก็ได้มาถึงป้าอรพี่สาวลุงพลแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นค่ะว่าเป็นต้นไม้อะไรนะคะ นี่นะคะ ป้าก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะมาลุ้นค่ะว่าเป็นต้นไม้อะไร นี่แน่ ต้นอะไรเอ่ย คุณ เอฟ ซี ทายดูสิคะว่าต้นอะไรนะคะ โอ้ยงามจังเลยพ่อแม่พี่น้อง ต้นอะไรเนาะ
ต้นไม้เหรอ
ต้นดอกไม้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตยกออกมาดูก่อนนะคะ ก็มีทั้งหมดกี่ต้นเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกมีหกต้นนะคะหกต้น หกต้นนะคะ โอ้ยงามมากเลย คิดว่าเป็นต้นดอกไม้นะคะ
ปลูกใหม่
ย่าพามาดูที่ว่าต้นอะไร เนี่ยดอกไม้อะไร
จับออกมาให้เบิ่งได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณย่าพา เดี๋ยวป้าอรจะเลื่อนไปให้คุณย่าพาดูนะคะว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ตามป้าอรมาเลยค่ะ
ก็คือแม่นบ่แม่น
นี่นะคะคุณ เอฟ ซี ป้าอรได้ออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ
แต่ของเราเนาะ แต่ของคน
ต้นอะไรก็ยังทายกันอยู่พ่อแม่พี่น้อง ย่าพาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นต้นอะไร จะว่าต้นยังแม่
บ่ฮู้
โมโหโอ้ยโมโหว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องเลย ย่าพาบอกว่าโมโห
<laughs> อืมบ่ได้
<laughs> กระเบิดน้ำยาผ้าแล้วโมโหต้นไม้อีหยังอืม คุณ เอฟ ซี กดเข้ามากดคอมเมนต์เข้ามาหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าออนกับโมโหว่าเป็นต้นอีหยังย่าผ้ากับโมโหพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่นะคะ โอ้ยยางงามเลยพ่อแม่พี่น้อง
เฮาก็กล้าเนาะเฮาก็บ่ฮู้แหล้ว
นี่ค่ะคุณ เอฟ ซี อย่างงามเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าออนคิดว่ามันคล้ายๆกับต้นนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง แม่นต้น แม่นต้นลำไยบ่พ่อแม่พี่น้อง ป้าออนทายเลยเด้อค่ะเด้อว่าเป็นต้นลำไยเด้อค่ะ โอ้ยางงามเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนี่ยก็จะไปปลูกเลยพ่อแม่พี่น้อง กดเข้ามาในเด้อค่ะเด้อป้าก็ยังบ่มั่นใจว่าเป็นต้นลำไยหรือเปล่า นี่นะคะ ก็มีคุณ เอฟ ซี นะคะ ได้ส่งต้นไม้นี่นะมาให้ป้าแล้วนะคะของก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ป้าออนก็ถามคุณย่าพานะคะคุณย่าพาก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นต้นอะไร คุณย่าพาก็บอกให้ถามคุณ เอฟ ซี นะคะที่ส่งมาให้นะคะ ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ เจ้าบ่ฮู้อีหลีบ่แม่
หน่วยก็บ่ฮู้แล้วเนาะ จักต้น หมากมัน เขาเจ้าบ่เขียนมาบอกเนาะ ต้นนั้นนี่ก็ได้
ต้นแข็งแรงมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปลงดินแล้ว แม่นหยังกัดบัดนี้ ยุงบ่
หมด
มดโอ้ อ้ายมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยแม่นบ่มื้อนี้
อืม
เออ หลังจากต้อนรับอ้ายอ้ายเมือแล้วก็ ไปสอนบ่บัดนี้
สองห้าผิดตัว
อืม อ้ายอายุเท่าไหร่ละอ้ายเจ้า
โอ้มันละแปดสิบ
โอ้ ได้หยังละของฝากเพิ่น
ต้นมะแตงมันแก้ว
อืม เจ้าได้ได้หยังให้เพิ่นวะนี่ฝากเพิ่นวะนี่
อันนี้นะ ผูกแขนให้เอาเข่าให้
อืม อืม
เท่านั้น
ข้าวจักสอบ
สอง
เออ เอาข้าวให้สองสอบ อืม อ้ายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอ้ายย่าพามามื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง อ้ายกกเพิ่นเนาะ อายุแปดสิบกว่าล่ะ เดี๋ยว คุณ เอฟ ซี นะคะมาทายดูนะคะว่าเป็นต้นอะไร ป้าก็ไม่รู้นะคะย่าพาก็ไม่รู้ค่ะ ก็ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะที่ส่งต้นไม้นี้มาให้ป้าอรนะคะป้าอรก็จะดูแลอย่างดีนะคะ จะปลูกให้งามนะคะ ป้าอรทายว่าเป็นต้นลำไยนะคะ ไม่รู้ถูกหรือผิดนะคะ ก็ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะป้าอรก็ขอให้คุณ เอฟ ซี นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะต้นไม้อย่างงามเลย ป้าก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ